สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะหรือว่าตัวรอง Top นะฮะวันนี้ก็อัปเดตราคาเงินสดนะครับเดือนกุมภานะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะหรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะหรือว่าตัว รอง Top นะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ เป็นสีที่ค่อนข้างขายดีมากนะครับสำหรับ สีเทาดำตัวนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ว่าที่นี่นะสีนี้ก็ พี่ๆน้องๆนะฮะชอบมากนะครับสีเทาดำตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวรอง Top นะฮะตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ฮะโทนสีก็จะเป็นสีเทาข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีสีดำนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่า ก็มีขายจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ณตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบนี่ยังไม่มีข่าวตัวใหม่มาเลยนะครับ ก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับที่ว่า Honda นะฮะยังส่งเข้ามาให้ร้านนะฮะขายเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยจัดโปรโมชั่นนะครับก็เลยอัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับก็เลยเอาตัวหนึ่งร้อยสิบนะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะนี่ฮะ มาแนะนำนะครับ เผื่อจะซื้อนะฮะ จะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สตาร์ทมือนะฮะล้อซี่ลวดนะเพราะว่า Honda นะทำ Wave หนึ่งร้อยสิบมาทั้งหมดอยู่สี่รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทเท้าดัมเบรกหน้าหลังนะครับแล้วก็รุ่นสตาร์ทเท้าดิดหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะรุ่นสตาร์ทมือล้อซี่ลวดดิดหน้านะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น รุ่นตัว Top นะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะตัวสตาร์ทมือนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอง Top นะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับตัวนี้ราคา พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดฮะหรือว่าตัว รอง Top นะฮะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมค์นะฮะ ระบบไมค์ก็เป็นแบบธรรมดานะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะก็จะมีสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขาให้ด้วยนะครับส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ เนื้อสีนี่จะเป็นสีเทานะครับเนี่ยสีเทานี่จะออกเทาออกด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีสีดำด้านนะตรงคนโซนหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะสีดำนะฮะ ในส่วนของไฟท้ายนะฮะตัวนี้ไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ ต้องดูว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี่ Honda นะจะทำมา หนึ่งร้อยสิบ แบบไหนนะแต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยนะครับ มีแต่ตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ขายดีมากนะครับสำหรับสีเทาดำตัวนี้นะครับ ส่วนสตาร์ทมือนะฮะ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีเทาดำนะฮะ น้ำเงินดำ แดงดำ แล้วก็ดำเทานะฮะ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเนี่ย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานแบบทนแรงประหยัดนะผมว่า ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ เพราะว่าขับเคลื่อนด้วยโซ่แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับท่านเน้นแบบประหยัดน้ำมันนี่ระบบเกียร์นี่ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนสี่ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปีนะ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันนะ ตัวนี้ถังใหญ่มากนะครับ จุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะนี่ครับประหยัดมากนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้ประหยัดมากนะครับ แล้วก็ราคานะครับนี่ฮะตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่า ทะเบียนพรบนะครับ รวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นห้าพัน นี่มีทอนร้อยหนึ่งนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบ ไอ ตัว ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ก็แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสามตัวก็เปิดฝาครอบออกมาก็จะเห็น แบตเตอรี่นะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆออกเยอะมากนะครับนี่ฮะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆเอาไปใส่ขอบนี่สวยมากเลยใส่ขอบเงินหรือว่าขอบทองนะ ก็สวยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังระบบเบรกนี่เป็นแบบดำนะข้างหน้าดิสข้างหลังดำ เป็นระบบโช้คคู่นะครับสปริงก็จะเป็นสปริงสีเทานะ ฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะเนี่ยสวยงามเลยนะครับผมนะ สีนี้ก็ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นสี แบบเงานะครับ เวลาเช็ดทำความสะอาดก็จะง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบคลัตช์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็มีสตาร์ทขาให้ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ สตาร์ทขานะครับ ถ้าวันไหนสตาร์ทมือไม่ติดก็สามารถสตาร์ทขาได้นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับใครที่เคยซื้อรุ่นนี้นะฮะหรือว่าเคยไปสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่า ไม่รู้ราคานะก็สามารถอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูราคาได้นะครับ ที่นี่ก็ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ